สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะครับ ประจำวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ โอเค มาเริ่มต้นกันด้วยที่ Time Frame Day เนาะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มองว่ามีโอกาสลงมาถ้าหลุด trend line ได้เนาะ มันก็ fake อยู่แถวนี้นะครับ แต่สัปดาห์ที่แล้วไม่ได้ให้ในส่วนของ Day เนาะ เพราะว่ามัน correlation ตรงนี้มัน ดูทรงมันจะเลือกทางแหละ แต่เพียงแต่ว่ามัน เราเป็นเราเป็นนักเทรดเรียกเรียกมานักเทรดไม่ได้ พูดบ่อยๆเนาะผม เราอะเป็นแค่ retail sales นะครับ เหมือนคนซื้อหวย มันจะไปเมื่อไหร่เราไม่รู้หรอก ไปตอนไหนไปยังไงไปทีละเท่าไหร่เราไม่รู้เนาะ Day ผมยังไม่ให้นะ Day ก็ยังถูกคุมอยู่แบบนี้เนาะ แต่ที่แน่ๆ harmonic ชุดนี้เนาะ มันน่าจะเริ่มได้ละ มันมันเริ่มคลุมราคาอยู่เนาะ แล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้หนีไปไหนมากเลยนะ เนี่ย ราคาไม่ได้หนีไปไหนมากนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าราคามีโอกาสขึ้นไปทำ retracement ก่อน ถามว่าลงไหมก็ต้องดูว่าติดแถวนี้ก่อน แต่ trend line เนี่ยตัวนี้ไม่ได้ละ เพราะมัน fake แล้วเนาะ ถ้าจะได้ก็น่าจะเป็นตัวนี้ ขอยืมตัวนี้เลยก็แล้วกัน ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย ไอ้นี่ก็ไม่ได้ละ ถ้าจะได้ก็น่าจะเป็น point นี้ กับ point ไม่ได้ อ่ะ ต้องเป็น point นี้ มีสอง point นี้เนาะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผม ผมยังไม่เอา อืม ที่จริงมันได้นะ มันเป็นของ ของสี่ชั่วโมงเนาะ มันก็เป็นของสี่ชั่วโมงนั่นแหละ อืม ดูไม่ยาก แต่ตอนตลาดปิดมัน มันปิดเครื่องกลางเนาะ <laughs> มันเลยดู ดูไม่ค่อยออกนะครับ เนี่ย มองว่ามีโอกาสขึ้นมาถึงโซนบริเวณนี้ได้อยู่ ขอดู day เมื่อกี้อีกทีนะ อือฮึ ทำไมแท่งนี้ อ๋อ โอเค ได้ ฟึบ ราคามีโอกาสยืนได้อยู่นะครับ เอาโซนบริเวณที่มันจะยืนมาได้เนาะ แถวๆบริเวณนี้กัน แป๊บนะ ถ้ายืนมาได้ก็มาที่นี่ก่อน ประมาณ สี่พันแปดสิบเจ็ด โดยประมาณนะครับ สี่ศูนย์แปดเจ็ด โดยประมาณนะ แต่ถ้าหลุดได้ฟึบแล้วหลุด trend line เส้นข้างล่างนี้ อันนี้ต้องวิ่งตามแล้วนะ เพราะว่าของหนึ่งชั่วโมงอ่ะ มัน มันเห็นได้แค่นี้แหละ เนี่ย เห็นไหม หลุดไปฝั่งไหนต้องตามแล้วนะครับ อันนี้มันเล่นอยู่แถวนี้นะ ถ้ามันดีดโพกขึ้นไป แต่ตอนกลางคืนก่อนตลาดปิดผมก็เห็นนะว่ามันจะ จะไปจะไปอยู่นะ แต่เราไม่ได้เป็นคนควบคุมเนาะ ไม่มีอะไรควบคุมมันทั้งนั้นนะ เนี่ยเห็นไหม นี่ถ้าย่อตัวลงมา แต่ถ้าไม่หลุดชุดนี้ก็สามารถยกตัวขึ้นไปได้อยู่นะครับ มองว่าถ้าราคาขึ้นมาถึงโซนตรงนี้ สี่พันแปดสิบเจ็ด ได้นะครับ มันก็จะเข้าเงื่อนไขของการกลับตัวได้นะครับ มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ จนไปถึงระดับของ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า ได้นะครับ แต่ถ้าลงค่อนข้างลึกนะ ผมมองที่ประมาณแถวๆ เท่าไหร่ล่ะ ประมาณไกลสุดเลยนะที่วัดได้คือ สามพันแปดร้อยยี่สิบ แล้วก็สูงสุดถ้าขึ้นไปได้ อยู่ที่ประมาณนี่แหละ ประมาณไอ้ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า นี่แหละ ไม่ได้ต่างกันมากเนาะ แผนก็อยู่ประมาณนี้ครับ แต่ตัวเล็กๆอ่ะ ในนี้มันมีหลายตัวนะ เนี่ย หนึ่งตัว สองตัว สามตัวตรงนี้ด้วย ตัวที่สี่ตรงนี้ คือมันเป็น correlation อ่ะ มันถามว่าทรงตรงนี้เริ่มอ่ะ มันเป็น symmetric มันไม่ได้ทรงเนาะ แต่ตอนเนี้ยมันถูก trend line สามารถตี trend line ได้ ก็สามารถบังคับว่าอ่ะราคาก็สามารถวิ่งในกรอบได้ อาจจะลงมา test กรอบ trend line ข้างล่างก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าไป bias ครับ มันมีเงื่อนไขอะไร มันเหมาะกับจุดเข้าเรา ก็เอาไปเป็น guideline เนาะ เราค่อย follow ตามนะครับ แต่ที่ผมให้เนี่ยพอที่จะให้เป็นแค่แก่นๆพอที่จะเอาไปให้ทุกคนอ่ะเสริมได้ เสริมของตัวเองได้เนาะ เนี่ยมองว่ายืนได้ก็ขึ้นมาที่เนี่ย แต่เงื่อนไขคือมันต้อง break trend line แต่ trend line มันบีบตัวเนาะ เพราะถ้าหลุดได้มันจะหลุดประมาณประมาณสี่เท่า ถ้าประมาณสี่เท่าก็เนี่ยมาแถวนี้ได้เลย ประมาณสี่เท่านะ ถ้าลงหลุดสี่เท่าก็ลงมาที่แถวๆนี้ บริเวณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบห้า โดยประมาณนะครับ มันจะลงมาที่นั่นได้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่อะเพราะว่า time frame เล็กมันไม่ควรนะครับ ไป เราไปดูในส่วนของ mind map กันดีกว่า mind map ผมไกด์ราคาวัดของ Harmonic ไว้สองตัวนี้เนาะ ไม่ได้ตีนะครับ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ตีตัว Harmonic นะ แค่วัด B point กับ C point นั้น เนี่ย มันขึ้นไปแย่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ครั้งนี้ครั้งที่สี่นะครั้งครั้งที่ห้าเนี่ยคือครั้งจะเลือกทางนะยืนได้คือเลือกยืนยืนไม่ได้คือเลือกลงแล้วนะพอลงปุ๊บไปไหนไปหา center ครับ center ก็อยู่ที่ประมาณสามแปดเก้าเจ็ด เนี่ย อีกครั้งเนี่ยมันจะเป็นการเลือกละ ถ้าหลุด center แบบแข็งแรงได้ลงไปข้างล่างนะครับที่สามเจ็ดเจ็ดสอง จะลงไปที่นั่นนะครับอย่า bias ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงมันต้องทำให้เห็นก่อนเราถึงจะรู้ว่ามันหลุดตรงไหนแล้วผ่านอะไรไม่ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ มาดูในส่วนของดอลลาร์กันนะครับ ดอลลาร์ผมขอไป เอช ซี นะ ดอลลาร์ติดสเกลของหนึ่งร้อยนะครับแล้วพักตัวเลยเพราะฉะนั้นแล้วพักตัวเราดู trend line นี้ครับไม่รู้ว่าแตะตรงไหนนะแล้วก็มีเส้นรับราคาอีกเลเวลหนึ่งอยู่ตรงนี้ที่ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด นะครับถ้ารับได้ก็รับได้เนี่ยมีไม่เส้นนี้ก็ trend line นี่แหละ แต่ถามว่าจะลงมาถึง กลับลงมาที่นี่ไหม ค่อนข้างยากครับ แต่ไม่ใช่ว่าลงมาไม่ได้นะ แต่ใช้คำว่าค่อนข้างยาก ยากเนาะและอีกเหตุผลหนึ่งมีข่าวปัจจัยอะไรส่งเสริมสามารถกลับมาที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า ได้ หรือ เก้าสิบแปด นั่นเองลงมาขนาดนี้ได้นะ นะครับแต่เป้าหมายจริงๆก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะมาถึง หนึ่งร้อยสองจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ได้สำหรับดอลลาร์นะ เนี่ยตอนเนี้ยมัน break trend line หัวนี้ละฟืบยืนขึ้นไปได้ละเห็นไหมเนี่ยนี่คือ high ของ trend line ของมันละพอดีผมลบเส้น trend line ไปเนาะ ยืนได้ retest ไม่ผ่านยกตัวขึ้นต่อนะครับยกประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าเอ้ยหนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เท่าเออประมาณนั้น ก็ไม่ได้มีอะไรครับสัปดาห์หน้าก็ยังคงต้องรอดูกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล็อกดาวน์ก็ดีนโยบายอะไรก็ดีเนาะ คือ แต่ล็อกดาวน์นานๆอ่ะมันมีผลกระทบกับภาคบริการอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเช็คดูดีๆก็น่าจะเป็นเรื่องของ การบริการภาคขนส่งเนาะ ไม่นับในส่วนของส่งคนนะไอ้ส่งส่งสินค้านับแค่ส่งผู้โดยสาร ผู้โดยสารน้อย การท่องเที่ยวอาจจะลดลงอยู่ในส่วนของอาภาคบริการอื่นๆต้อนรับนักท่องเที่ยวโรงแรมเอ่ยอะไรมันก็จะลดลงตามด้วยนะครับ ดูทรงแล้วถ้าตัวเลขไม่ได้มีอะไรเวอร์วัง แล้วเขาอยากให้ควบคุมทิศทางก็อาจจะเอาตัวเลขของภาคบริการของทางภาครัฐเข้ามา แต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะทำไงเนาะเดี๋ยวค่อยดูหน้างานกันต่อไป ก็อยู่ประมาณนี้นะครับขอบคุณผู้ติดตามผู้ที่เข้ามาดูคลิปผู้ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับช่วงนี้ผมจะกลับมาไลฟ์บ่อยๆนะครับกลับมาไลฟ์บ่อยๆหน่อยเนาะ แล้วก็ใครที่ยังไม่มีห้องซิกอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับเออห้องซิกอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ไม่ใช่ซิกอยู่หน้าโปรไฟล์ ลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ ก็ห้องนั้นจะอยู่อีกประมาณถึงสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็จะรีห้องนะครับปีหน้าเราก็จะมีเงื่อนไขกันใหม่นะครับแต่ปีหน้าขอเป็นปีแรกที่มีเงื่อนไขนะครับปีก่อนๆอาจจะไม่ได้มีนะครับแต่ปีหน้าขอมีเงื่อนไขละนะ โอเค คลิปทองคำในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ